ดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการชุมชนแชมเปี้ยนครับเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็น Influencer นะฮะต้องบอกว่ากิจกรรมชุมชนแชมเปี้ยน challenge ของเราเนี่ยได้รับการตอบรับดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็มีคนเนี่ยส่งคลิปออดิชั่นมาให้เราเนี่ยเยอะเลย วันนี้ฮะเรามีอีกหนึ่งคลิปออดิชั่นนะครับที่ผ่านการคัดเลือกจากทีมงานมาให้ได้ชมกันด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ
ชุมชนแชมเปี้ยน
เกาะรอกได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งอันดามันครับ เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา สามารถนั่งเรือมาจากจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังหรือจังหวัดภูเก็ตก็ได้ และที่สำคัญคือบนเกาะสามารถมีเต็นท์ให้เราได้พักค้างแรมกันอีกด้วย และไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างคือการดำน้ำชมปะการัง
ไฮไลท์ ของการมาเที่ยวจังหวัดตรังก็คือถ้ำมรกต
และความสนุกของที่นี่หนึ่งในนั้นก็คือการได้เกาะว่ายน้ำเข้าไปในถ้ำครับ
ใช้เวลาประมาณห้านาทีครับก็ดำน้ำเกาะไหลตามกันมาเรื่อยๆช่วงแรกก็จะน้ำจะเป็นสีเขียว แล้วก็มืดแล้วพอแสงมันกระทบกับน้ำตรงปากทางออกเนี่ย น้ำก็จะเป็นแบบสีมรกตเลยครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่าถ้ำมรกตครับ Emerald Cave และด้านในก็เป็นอย่างที่เห็นเลยครับ
นอกจากนี้บริเวณโดยรอบถ้ำมรกตยังมีจุดดำน้ำชมปะการังและกัลปังหาสีชมพูอีกด้วย
ตรงนี้จะมีกระปังหาสวยงามเป็น colorful สีสันสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยครับ
หากเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการมาชมความสวยงามแบบเรานะครับ สามารถติดต่อถ้ำมรกตเกาะมุกชาวเลท่องเที่ยวโดยชุมชนได้เลยครับ
โอ้โห อยากจะบอกว่าถ้ำมรกตเนี่ยคือแบบน่าไปมากๆแล้วฮะ แล้วก็น้ำทะเลคือมีความเขียวมีความใสนะครับ เห็นแล้วคืออยากจะโดดลงไปตอนนี้ขอห่วงยางลงไปเลยได้ไหมอยากจะบอกว่าลีลาการ present นะครับหรือว่าการนำเสนอของอินฟลูเอนเซอร์ของเราอย่างคุณพงพันธ์เนี่ยต้องยกนิ้วให้เลยนะฮะคือมีความสนุกนะครับมีสีสันแล้วก็คือเห็นภาพชัดเจน โดยเฉพาะฉากดำน้ำลงไปใต้ท้องทะเลแล้วก็ได้เห็นปะการังต่างๆ อยู่ในนั้นคือสวยงามสุดยอดมากๆ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับก็สามารถตามคุณพงพันธ์เนี่ยไปเที่ยวได้เลยนะฮะที่จังหวัดตรังนั่นเองนะครับเอาล่ะในช่วงสุดท้ายแบบนี้นะฮะยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆมาฝากยังอยู่กันที่จังหวัดตรังนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับถั่วฝักยาวนั่นเองนะฮะโดยเรื่องนี้นะครับ นายประทินวันงามครับซึ่งเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรจังหวัดตรังนะครับที่หันมาเอาดีทางการเกษตรด้วยการสร้างโรงเรือนปลูกถั่วฝักยาวปลอดสารพิษนะครับแล้วก็มีการติดป้ายข้อมูลติด จี พี เอส นะฮะเพื่อให้ผู้บริโภคแล้วก็หน่วยงานด้านการตรวจสอบเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลได้นะฮะตั้งแต่ถั่วเนี่ยอยู่ในโรงเรือนจนกระทั่งถึงมือผู้บริโภคเลยนะครับโดยไม่มีสารปนเปื้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกษตรกรครับได้จดสิทธิบัตรเป็นชื่อของตัวเองครับในนามการสร้างสัญลักษณ์ผลผลิตก่อนการเก็บเกี่ยวครับโดยป้ายข้อมูลเนี่ยจะติดอยู่ที่ ฝักถั่วทุกฝักเลยนะฮะคือไม่สามารถที่จะแกะออกได้ฮะจนกว่าจะถึงมือผู้บริโภคเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเป็นถั่วฝักยาวที่ปลอดภัยตั้งแต่ในโรงเรือนจนถึงปลายทางครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดตรังนั่นเองครับใครนะครับที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่าลืมครับลองหาของดีของเด็ดของคุณในชุมชนแล้วก็ถ่ายคลิปนำเสนอออกมาเหมือนตัวอย่างในรายการของเรานี่แหละแล้วก็ส่งมาที่รายการของเราหรือใครครับที่อยากจะสมัครเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะสมัครกันเข้ามาก่อนนะครับไม่แน่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะได้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ในโครงการชุมชนแชมเปี้ยนของเราก็ได้นะครับและครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสายเนื้อไม่ควรพลาดนะครับผมเองเนี่ยรอคอยเทปนี้มากๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราครับจะได้ชมแล้วก็ได้ชิมเนื้อวากิวโคราชพรีเมียมที่จะนำมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอแล้วก็เสิร์ฟที่สตูดิโอของเราเลยนะฮะต้องรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ฮะรายการชุมชนแชมเปี้ยนเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์กับผมจโลธนภัทรนะครับก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง ห้า HD แห่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
มีแต่ชุมชนแชมเปี้ยนทุกทุกที่ที่ดีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนของดีๆที่มีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน